ปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิง
โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในรายการ RAP'TUM ไม่เช่นเคยโอ้เย่นะครับเกม GTA V กันอีกแล้วนะฮะกับการโปรโมทเซิร์ฟแนว FiveM นั่นเองนะครับเย่วันนี้นะครับพี่ก็มีเซิร์ฟหนึ่งนะมันนะคุณผู้ชมเลยนะครับก็ทำการค้นหาชื่อเซิร์ฟก็จะเจอเลยนะครับนี่นะฮะเซิร์ฟนี้นะครับก็เป็นเซิร์ฟแนวอะไรนะครับก็เป็นแนว roleplay นะครับสวมบทบาททั่วไปเลยนะครับหมัดคลาสสิกนะฮะประเทศเปิดใหม่นะครับสังคมดีนะครับเงินไม่เฟ้อนะครับประมูลรถทุกเดือนนะครับสาวๆในเมืองนะฮะใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ระบบลื่นด้วยนะครับแล้วก็มีระบบต่างๆนะครับเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวพี่ไปพูดกันในเซิร์ฟละกันนะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมี whitelist ด้วยนะครับใครที่จะเข้านะฮะก็ต้องไป สอบหรือไม่ก็ไปลงทะเบียนนะครับที่ Discord ของทางเซิร์ฟเท่านั้นเดี๋ยวพี่จะทิ้งข้อมูลเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับโอเคเพื่อการเสียเวลานะครับเราก็ทำการกด Connect แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในเซิร์ฟเลยไป let's go เย้ตอนนี้เราก็เข้าไปในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อคุณผู้ชมเข้ามานะครับก็จะมาเกิดอยู่ตรงนี้เลยนะฮะนี่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดเกิดของผู้เล่นใหม่นะครับเมื่อเราทำการเข้ามานะครับเราก็ทำการกรอกข้อมูลนะฮะตัวละครนะครับของเราให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็แต่งตัวนะครับตามสไตล์คุณผู้ชมเลยนะเซิร์ฟนี้ก็จะมีพวก mod เสื้อผ้านะครับทรงผมนะฮะเยอะแยะมากมายเลยนะครับตอนนี้พี่ก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะครับแล้วก็จะมีข้อความนะครับบนหัวนะครับให้ทำการกด spacebar นะครับนี่อ่ะแล้วก็จะสามารถเดินได้แล้วนะครับแล้วก็จุดต่อมานะครับตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดรับของเริ่มต้นนะครับเดี๋ยวค่อยมารับละกันเนาะ เรามาดูปุ่มคำสั่งภายในเซิร์ฟนี้กันดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับโอเคอย่างแรกเลยกด F1 F1 นี่ก็จะเป็นการเปิดโทรศัพท์มือถือแล้วก็ต่อมากด F2 นะครับ นี่เป็นไงนะครับ UI กระเป๋าก็ประมาณนี้เลยนะเรียบๆง่ายๆนะครับ โอเคแล้วก็ F3 นะครับก็จะเป็นแอนิเมชันนะครับท่าทางนะฮะต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกแนวแบบเต้นใช่ไหมนี่เต้นนะครับถ้าเกิดว่าพ็อปนะครับก็เป็นการถือของนะครับ นี่อ่านหนังสืออะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับกด F5 F5 ก็จะเป็นเมนูวงล้อนะครับ ถอดเสื้อผ้า นี่นะครับก็ลองเล่นกันดูนะครับแล้วก็ F7 นะครับก็จะเป็นใบแจ้งหนี้นะฮะหรือว่าบิลนะครับแล้วก็ต่อมากด F9 นะครับก็จะเป็นอุ้มขี่หลังแบกนะครับมีแค่3อันเท่านั้นนะครับอุ้มขี่หลังแบกนะครับแล้วก็ F10 ก็จะเป็น Economy นะครับของราคาขึ้นลงนะครับเราก็สามารถดูได้นะครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับอะไรขายดีสุดๆนะครับก็น่าจะเป็นเขากวางนะครับนี่เขากวางก็1อันขายได้ประมาณ99บาทนะครับ โอเคแล้วก็ต่อมากด delete ก็จะเป็น scoreboard นะครับก็จะมี ID บอกนะครับมีเบอร์โทรศัพท์มีชื่อนะครับอาชีพตำแหน่งนะครับแล้วก็ player นะครับทั้งหมด on กี่คนนะครับตอนนี้แล้วก็มีหน่วยงานบอกด้วยนะครับตอนนี้มีตำรวจ on ประมาณ4คนนะครับผู้เล่นทั้งหมดประมาณ12คนโอ้โห อันนี้คือประเทศเปิดใหม่นะครับใครที่สนใจก็อย่าลืมเข้ามากันได้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับกดเปิดแผนที่ขึ้นมาก่อนนะครับ นี่เลยอันนี้ก็คือภายในเซิร์ฟทั้งหมดเลยนะฮะว้าวนี่เป็นไงนะครับ UI ก็ดูเรียบๆง่ายๆนะครับตามนี้เลยนะมาเราทำการมากดรับของเริ่มต้นกันดีกว่านะครับ อ๋อสวัสดีครับโอเคทำการกดตัว E นี่ได้มาแล้วนะครับของที่เราได้มานะครับก็ทำการกด F2 ขึ้นมานะครับก็จะได้เป็นกาชานะครับกาชานะก็จะเป็นกาชากิจกรรมนะครับ5ลูกนะแล้วก็มีน้ำเปล่าแล้วก็มีปิ่นโตนะครับแล้วก็ของเริ่มต้นนะครับก็จะเป็นเงินนะครับแล้วก็บัตรประชาชน เงินนะเซิร์ฟนี้นะครับทางนายกเขาให้มาประมาณ 5,000 บาทนะครับเท่านั้นเลยนะ 5,000 บาทนะครับ มาครับเราทำการเปิดกาชากันดีกว่านะครับกาชาที่เราได้มาฟรีนี่ทำการเปิดเลย โอ้ my god ได้ขนมปังมานะครับแม่นึกว่าจะได้เงินฮะโอเคก็ทำการเปิดต่อเลย อุบ้าได้ปิ่นโตมานะครับนึกว่าจะได้รถคันอื่นนะเห็นว่ามีรถด้วยนะเห็นไหมนี่นะฮะโอเคเดี๋ยวพิธีการเปิดลูกสุดท้ายแล้วกันนะ แปลวรอบนี้เราได้เป็นกล่องซ่อมมานะครับก็ประมาณนี้เลยนะแล้วก็จุดต่อมานะครับด้านหน้าตรงนี้นะฮะก็จะเป็นจุด เบิกรถแล้วก็สามารถมาเบิกรถได้นะฮะตรงนี้เลยนะครับ โอเคอันนี้คือรถเริ่มต้นนะครับมันจะเข้ามาอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับนี่เลยอันนี้คือรถเริ่มต้นนะครับประมาณ30โลนะครับที่ทางเซิร์ฟนะแจกมาให้นะครับโอเคกดตัว K สตาร์ทรถใช่ไหม นี่เลยนะครับกด B คาดเข็มขัดนะครับ แล้วก็จะมีจุดอันนี้ไปด้วยนะครับเดี๋ยวพี่ทำการเก็บรถก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคเก็บเสร็จแล้วนะฮะ จุดวาร์ปมันอยู่ตรงไหนวะ นี่นะครับจุดวาร์ปอยู่ตรงนี้เลยนะอันนี้กด E นะครับเพื่อไปฝึกล่าสัตว์นะครับเซิร์ฟนี้นะมีเกาะล่าสัตว์ด้วยนะครับจุดวาร์ปก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ โอเคเกาะล่าสัตว์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่เดี๋ยวทำการวาร์ปไปดูนะฮะ วาร์ปมาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุด ให้เช่าอาวุธนะครับแล้วก็มีถังน้ำมันด้วยนะฮะก็เอาไปใส่รถยนต์นั่นเองนะครับส่วนจุดเช่ารถนะก็จะอยู่แถวๆนี้นั่นเองนะฮะ โอเคกด ปุ่ม M นะครับเพื่อทำการกลับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะฮะ โอเคครับแล้วก็ต่อมานะฮะด้านบนตรงนี้นะครับก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ แล้วก็สามารถมาอาบน้ำได้นะเซิร์ฟนี้มีระบบอาบน้ำแล้วก็ระบบนอนนะครับโคตรเท่นะฮะ โอเคแล้วก็สำหรับใครนะฮะที่มาเป็นแก๊งหรือว่ามาเป็นครอบครัวนะครับก็สามารถรับของเริ่มต้นได้นะอย่างเช่นรถนั่นเองนะรถทำงานแล้วก็กาชานะครับอย่างเช่นมา5คนนะครับก็รับรถทำงาน60โล1คันแล้วก็กาชา donate นะคนละ5ลูกแล้วก็มา10คนนะครับก็รับรถ80โล1คันแล้วก็กาชา donate นะคนละ5ลูกส่วนมา15คนนะครับก็รับรถ80โล1คันแล้วก็กาชา5ลูกนะครับคนละ5ลูกแล้วก็เพิ่มเติมนะครับจะได้เป็นรถทำงานอีก1คันครับเป็น60โลนะฟรีๆไปเลยนะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวทำการเสกรถกันดีกว่าเซิร์ฟนี้มีรถ mod ด้วยเดี๋ยวทำการเสกรถแป๊บหนึ่งนะครับ เซิร์ฟนี้มันจะเป็นรถ mod นะครับเป็นR34 นะครับใครอยากได้ก็ลองไปติดต่อดูนะน่าจะเป็นรถ donate หรือเปล่านะครับนี่คันนี้เลยนะโอ้โหรถสกปรกมากนะครับ โอเคตอนนี้รถก็เหมือนใหม่แล้วนะครับ แล้วก็จุดต่อมานะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูที่ร้านขายรถกันดีกว่านะครับไปดูว่ามีรถอะไรขายบ้างไป let's go โอ้โหรถโคตรแรงนะครับเมื่อกี้ขับมาตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับพวงมาลัยอยู่ขวาด้วยนะคันนี้นะครับ โอเคก็ทำการกดตัว E นะครับ เปิดมาอันนี้ก็เป็นรถประมาณ 210,000 บาทนะครับอันนี้ก็คือรถเริ่มต้น 20,000 นะ โอเค 3,000 บาทนะครับนี่ นี่ตามนี้เลยนะพวกแนวรถออฟโรดแนวจักรยานมอไซค์นะครับ สปอร์ตซุปเปอร์คาร์ SUV นะรถแวนอย่างนี้ก็มีนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้คันไหนก็ลองไปทำงานอาชีพนะถูกกฎหมายแล้วก็เก็บเงินอะไรประมาณนี้ ส่วนกิจกรรมภายในเซิร์ฟนะตอนนี้ก็จะมีชิงธงนะครับชิงธงแล้วก็มีเก็บ AirDrop ด้วยนะครับเพื่อแย่งชิงของใน AirDrop นะ อุ้ยเมื่อกี้มีเสียง โคตรเท่เลยท่อตดนะครับ นี่โคตรเท่ แล้วก็ด้านซ้ายตรงนี้นะครับจะเป็นอีกหนึ่ง garage นะครับนี่เป็นไง map ยังสวยนะครับโลโก้ก็หมุนไปหมุนมานะครับ โอเคด้านในมีร้านค้าด้วยเดี๋ยวพี่ขอเดินไปดูก่อนนะครับว่ามีอะไรขายบ้าง โอเคก็จะเป็นโทรศัพท์มือถือมีลำโพงวิทยุนะครับขนมปังน้ำเปล่านะครับมีเบียร์บัตรงานขาวสเก็ตบอร์ดสบู่นะแล้วก็ชุดซ่อมรถนะครับ มีผ้าเช็ดรถอะไรประมาณนี้นะครับเบ็ดตกปลาไบโอรถแล้วก็มีไส้เดือนนะครับตอนนี้พี่ก็ได้ทำการซื้อโทรศัพท์แล้วก็บัตรงานขาวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะนี่เลยนะครับ โอเคตอนนี้พี่ก็จะเหลือเงินประมาณ400บาทนะครับหมดตัวแล้วอะนะฮะ400นี่ก็ซื้อได้แค่สบู่อะสบู่ก้อนละ10บาทนะครับ ส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นตลาดโลกนะครับนี่เซิร์ฟนี้สามารถสไลด์ได้นะกด Shift H โอเคก็มีคนเอาของมาปล่อยอยู่นะครับในนี้ โอเคส่วนด้านซ้ายตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดร้านเสื้อผ้านะฮะ ส่วนหน่วยงานในเซิร์ฟนะครับมีอะไรกันบ้างนะครับก็จะมีตำรวจหมอและก็ช่างนะครับรับหน่วยงานจำนวนมากเลยนะแล้วก็มีอาชีพ Grab ด้วยนะ Grab Food นะครับ ส่งอาหารนะครับแล้วก็มีระบบเคอรี่ด้วยนะ โอเคตรงนี้เลยนะจุดรถเหลืองๆนะเป็นระบบขนส่งเคอรี่นะ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งอาชีพนะครับเป็นระบบสภานะครับเซิร์ฟนี้มีสภาเมืองด้วยนะก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะนี่สภาเมืองนะครับ แล้วก็ไปที่สน.ตำรวจกันดีกว่านะครับไปดูว่าตกแต่งอะไรประมาณไหนนะครับ โอ้ยรถตำรวจโคตรแรงเลยว่ะนะครับ โอเคนี่ก็คือสน.นะครับนี่ก็จะมีโลโก้เซิร์ฟนะครับมีตำรวจยืนอยู่ด้วยนะ2คนนะครับน่าจะยืนเฉยๆนะครับ โอเคแล้วก็จุดต่อมานะครับโรงพยาบาลเซิร์ฟนี้อ่ะแล้วก็ไปดูที่โรงพยาบาลกันไป ว้าวโรงพยาบาลโคตรเท่คุณผู้ชมดูดินะครับ อันนี้คืออะไรเนี่ยอ๋อน่าจะเป็นดาดฟ้านะครับเอาไว้แบบยืนพักผ่อนได้นะด้านบนนะครับด้านล่างก็จะเป็นที่จอดรถแล้วก็มีตู้ปลานะครับด้านซ้ายนะเอาไว้ใส่พวกนักโทษนะที่ทำผิดอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคด้านในก็จะเป็นโรงพยาบาลนะครับ โอเคแล้วก็จะมีจุดซื้ออุปกรณ์ทำอาชีพด้วยนะอยู่ตรงนี้เลยนะตะกร้าสีแดงนะครับ อุปกรณ์ทำงานนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้กันนะว่ามันคือจุดอะไรไป ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับด้านหน้าตรงนี้นะครับเราไม่สามารถเข้าไปได้นะก็จะเป็นจุด process นะครับแล้วก็มีจุดขายของด้วยนะก็คือจุดรับซื้อนั่นเองนะครับอยู่ตรงนี้เลย โอเคอยู่ที่เดียวกันนะครับแล้วก็ต่อมาอู่ช่างนะครับอู่ช่างเซิร์ฟนี้ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะโอเคไปแล้วก็ไปดูที่อู่ช่างกันนะครับว่าตกแต่งประมาณไหนไป let's go ตอนนี้เราก็มาถึงอู่ช่างกันแล้วนะครับนี่ก็เป็นแมปใหม่นะคุณผู้ชม โอเค นี่เลยนะครับเป็นไงโอ้โหอย่างเท่นะครับ ก็สามารถเอารถมาแต่งได้นะฮะก็ต้องให้ช่างแต่งนะฮะเท่านั้นนะครับนี่ตกแต่งประมาณนี้เลยนะฮะ แล้วก็พี่เห็นว่ามีโต๊ะอะไรแบบเป็นโต๊ะป๊อกเด้งหรือว่าโต๊ะบาคาร่าวะเดี๋ยวพี่ขอเดินเข้าไปดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นโต๊ะบาคาร่านะครับเซิร์ฟนี้มีบาคาร่าให้เล่นกันด้วยนะก็เป็นพนันนั่นเองนะครับคือแบบว่าใครรวยเหลือนี่ก็เล่นก็ได้นะฮะชิวๆนะครับ ส่วนงานผิดกฎหมายภายในเซิร์ฟนี้นะครับก็จะมีจกปูนนะครับจกสายไฟงัดยางรถยนต์นะครับขายยาแล้วก็งัดตู้ ATM นะฮะส่วนงานถูกกฎหมายนะครับก็จะมีขุดเหมืองนะครับตัดไม้ตกปลาเก็บมะม่วงเก็บแอปเปิลเก็บมะเขือเทศเก็บสับปะรดเก็บแตงโมเก็บกล้วยนะครับก็ตามนี้เลยนะ โอเคแล้วก็เลเวลภายในเซิร์ฟ ก็จะอยู่ที่สนามบินทะเลทรายนะฮะนี่ตรงนี้เลย ไป ตอนนี้เราก็มาถึงเลเวลกันแล้วนะครับนี่ก็ทำการจอดรถไว้ด้านหน้าเลยนะครับอึ๊บ โอเคก็ไปลงไปดูกันนะครับว่ามีอะไรให้ craft บ้างนะเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนว่าโต๊ะ craft มันอยู่ตรงไหน มันมีแต่ร้านค้าว่ะเอ๊ะเลเวลมันอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยก็วงมาอยู่ตรงนี้นี่ โอเคโต๊ะ craft ก็น่าจะยังไม่เข้านะครับก็อย่างที่บอกไปนะก็เป็นประเทศเปิดใหม่นะครับก็ตอนนี้ประชาชนนะครับอาจจะต้องไปขุดเหมืองนะครับหาพวกแร่นะครับเก็บสะสมเอาไว้ก่อนนะครับพออาวุธเข้ามาใช่ไหมพอพวกโต๊ะ craft อัปเดตเข้ามาแล้วก็สามารถเอาของนะครับที่เราเก็บมาได้เนี่ยนะนำมา craft ได้นั่นเองนะทีเดียวเลยนะครับ โอเคแล้วก็ต่อมานะครับเราก็ไปทำอาชีพกันดีกว่านะครับเดี๋ยวพี่ดูก่อนว่าไปทำอาชีพอะไรกันดีตรงนี้มีเก็บทุเรียนด้วยนะครับเอ้ยน่าสนใจว่ะไปเก็บทุเรียนละกันไป ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับจุดเก็บทุเรียนนะครับโอ้โหก้อนหินเต็มเบ้อเลยนะฮะ โอเคทุเรียนก็อยู่ทางด้านหน้าเลยนะครับเอ้ยรถเรียบร้อยพังอีกแล้วนะฮะ โอเคก็ทำการลงจากรถเลยนะโอ้โหต้นทุเรียนโคตรใหญ่คุณผู้ชมนะครับ คือเราต้องปีนขึ้นไปเก็บใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่นะฮะนี่กดตัว E นะครับ เพื่อทำการเก็บทุเรียนได้เลยนะฮะนี่ก็คือทัศทางในการเก็บนะฮะ โอเคแล้วก็ได้ทุเรียนมาแล้วนะครับ จำนวน3อันนะครับเก็บได้สูงสุดประมาณ40ชิ้นนะฮะแล้วก็ในการเก็บนะอาจจะมีการสุ่มนะครับได้เหรียญทองมาด้วยนะฮะ โอเคนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะที่ถูกกฎหมายนะครับ โอเคแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นจุด เก็บกระหล่ำปีนะแล้วก็สามารถมาเก็บได้นะฮะ โอเคนี่ก็คือทัศทางในการเก็บนะก็เก็บเร็วพอสมควรเลยนะฮะ โอเคเราได้กระหล่ำมาแล้วนะกระหล่ำก็เก็บได้สูงสุดประมาณ40ชิ้นเหมือนกันนะส่วนจุด process นะเดี๋ยวเผื่อใครลืมนะเดี๋ยวพี่บอกก่อนอีกรอบหนึ่งนะฮะก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่ตรงนี้นะ โอเคครับก็เป็นบ้าครับสำหรับเซิร์ฟแนว roleplay เซิร์ฟนี้เลยนะใครที่สนใจนะครับอยากเข้าเล่นเซิร์ฟนี้เดี๋ยวพี่จะทิ้งข้อมูลเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะส่วนระบบต่างๆภายในเซิร์ฟนะก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ map ก็สวยงามมากๆเลยนะครับแล้วก็สังคมนะภายในเซิร์ฟก็ดีด้วยนะครับพี่ก็ไปสำรวจมาแล้วนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากเล่นนะอย่าลืมนะครับข้อมูลอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะก็ฝากเซิร์ฟนี้ด้วยกันโอเคครับหากใครชอบคลิปแบบนี้นะครับลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับได้พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับแล้วมาดูบ๊ายบายเจอกัน จุ๊บๆ
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักถ้าเธอไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก